อ้าว เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการในประเทศอินโดนีเซียกับ Yamaha Aerox Alpha สองพันยี่สิบห้า ต้องขอบอกเลยว่าในโมเดลใหม่ที่เปิดตัวนี้มีจุดเด่นมากมายหลายจุดที่แตกต่างจากโมเดลก่อนหน้า สมคำนิยามนี่แหละ All New ตัวจริง จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยววันนี้ Superbike มาเล่าให้ฟังครับ ข้อแรกดีไซน์ปรับเปลี่ยนใหม่ต้องขอบอกเลยว่าดีไซน์ของ Yamaha Aerox ในเจนปัจจุบันที่เปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียนี้เหมือนได้รับ ดี เอ็น เอ จากความเป็นซูเปอร์สปอร์ตของรุ่นพี่จากทางค่ายเนี่ยยัดมาใส่ในเต็มระบบเรียกได้ว่าขับขี่ไปไหนก็หล่อเท่อย่างแน่นอน เมื่อพูดถึงดีไซน์รอบรถไปแล้วนะผมอีกจุดหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือไฟหน้านั่นเองครับผมที่มีการออกแบบใหม่ดูเฉียบคมดุดันมากยิ่งขึ้นนะผมเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวรถนะฮะรู้สึกว่าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะผมยิ่งมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบ Double Projector เนี่ยเรียกได้ว่าส่องสว่างชัดทุกการมองเห็น และไฟท้ายถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามองแบบลึกๆเนี่ยผิวเผินอาจจะไม่คิดอะไรแต่ถ้าเกิดคนเล่นรู้กันเนี่ยจะมองว่าเอ๊ะมันอาจจะคล้ายกับ Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้าโฉมปัจจุบันหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง เมื่อพูดถึงดีไซน์รอบรถแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายที่เปลี่ยนใหม่ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นไปแล้วผมอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจและเป็นจุดไฮไลท์เหมือนกันของเจ้ารุ่นนี้นั่นก็คือจอกลางรูปแบบใหม่ที่ในโมเดลก่อนๆเนี่ยมันจะเป็นจอ แอล ซี ดี ธรรมดานะผมแต่ในปัจจุบันในเจนใหม่ Alpha ที่เปิดตัวไปแล้วที่อินโดนีเซียเนี่ยก็จะมาพร้อมกับจอ ที เอฟ ที ครับผมซึ่งความสามารถของจอนี้นี่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะผมที่จะแสดงข้อมูลการขับขี่ครบครันมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่เพียงแค่แสดงข้อมูลการขับขี่นะผมแต่ยังสามารถเปลี่ยนโหมดหน้าจอเนี่ยฟังก์ชันนะผมได้ถึงสามโหมดได้แก่ Standard Dynamic แล้วก็ Sport นะผมเพิ่มความเร้าใจให้กับผู้ขับขี่อย่างแน่นอนครับผมและที่สำคัญความเป็นจอ ที เอฟ ที จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นั่นคือการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนั่นเองสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับผมผ่านแอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect นะครับผมที่จะสามารถแสดงข้อมูลของตัวรถเนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่สำคัญต่างๆเนี่ยแค่เพียงหยิบมือถือขึ้นมาดูหรือว่าจะทำการเล่นเพลงเปิดเพลงเชื่อมต่อ Navigator แบบ Turn by Turn ก็สามารถทำได้เพียงแค่เลื่อนมือถือ โคตรชิล และมาถึงในอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เรียกได้ว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งใหม่อย่างแน่นอนนั่นก็คือเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่นะครับผมโดยก็จะเป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยี Blue Core นะครับผมสูบเดียวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผัน VVA อย่างที่ชาวย Yamaha เขารู้กันว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนมันเป็นยังไงนะครับผม
โอ้โหเป็นตะกี้บ้า
แต่สิ่งที่น่าสนใจของรถรุ่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องยนต์เทคโนโลยี VVA แต่มันคือชุดส่งกำลังที่พัฒนาใหม่นะครับผมโดย Turbo ที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็น Turbo supercharge แบบรถยนต์ นะผมแต่มันเป็นระบบส่งกำลังด้วยเกียร์ YECVT หรือ Yamaha Electric CVT นะผมที่จะเข้ามาแทนที่ของเกียร์ CVT เดิมที่ติดตั้งอยู่ในตัวรถนะผมเรียกได้ว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมันพร้อมมอบความเร็วและความแรงเปรียบเสมือนขี่รถติด Turbo อยู่เลย โคตรเจ๋ง โดยเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือก สอง โหมดนะผมในรุ่น Turbo ขึ้นไปก็จะเป็นโหมด Turbo ปุ่ม T Turbo แล้วก็เป็นโหมด S ที่สำหรับวิ่งในเมืองนะผมเพื่อตอบสนองความต้องการในอัตราการเร่งเนี่ยที่เหมาะสมกับการขับขี่ของผู้ขับขี่นั่นเอง และอีกหนึ่งจุดนอกจากเครื่องยนต์ที่น่าสนใจนะครับก็ยังมีดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังนะครับผมซึ่งเหมือนกับได้ยินเสียงเรียกร้องจากแฟน Aerox ชาวไทยที่ตะโกนว่าเมื่อไหร่จะมีดิสหลังสักทีใน gen ใหม่นี้มีมาให้แล้วนะครับผมหลังจากที่ตกตะกำลำบากใช้ดรัมเบรกกันมาอยู่ยาวนาน นะผมซึ่งในโมเดลใหม่นี้เรียกได้ว่าจัดเต็มให้ทั้งดิสหน้าและดิสหลังนะผมเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่อย่างแน่นอน แน่นอนว่าหลังจากที่เชยชมในส่วนของดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่ให้มานะก็คือไฟไฟฉุกเฉินนะครับผมหรือ อี เอส เอส Emergency Stop Signal นะที่จะเป็นไฟกระไฟกระพริบเวลาเราเบรกกระทันหันเนี่ยมันก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัตินั่นเองนะครับและในส่วนฟีเจอร์อื่นๆที่หยิบติดมาด้วยก็จะมีเป็น ยู เอส บี Type A ระบบ Start and Stop มาช่วยประหยัดน้ำมัน แล้วก็ช่องเก็บของขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสี่จุดห้า ลิตร เก็บหมวกประมาณเต็มใบได้ใบหนึ่งเหลือๆใส่รองเท้ารองเท้าได้อีกโคตรสบาย เมื่อฟังกันทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าใหม่ดีไซน์ใหม่หรือว่าจะเป็นจอใหม่ แล้วก็รวมไปถึงของเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่ อะไรก็ใหม่หมด และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจในคลิปนี้นั่นก็คือราคานั่นเองหลายคนที่ดูมาตลอดเนี่ยก็คงเมื่อเมื่อไหร่จะถึงช่วงนี้ทีมาถึงแล้วผมกับราคาที่วางจำหน่ายโดยจะเป็นหน่วยรูเปียนะผมในประเทศอินโดนีเซีย โดยในโมเดลนี้มาด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับผมเริ่มกันที่รุ่น standard นะครับผมวางจำหน่ายกันที่ราคา ยี่สิบเก้า ล้านรูเปียนะครับผมหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่นสามพัน บาท มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เฉดสีได้แก่สีเทาเหลือง สี Metal Blue ออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับแล้วก็สีแดงและสีดำนะครับผมต่อไปเป็นรุ่น Cyber City นะผมวางจำหน่ายที่ราคา สามสิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รูเปีย หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท มีด้วยกันทั้งหมด สอง เฉดสีครับผมได้แก่สี Cyber City แล้วก็สี Metal Blue Yellow ก็น้ำเงินเหลืองๆนะครับผม ต่อมาเป็นในส่วนของรุ่น Turbo ที่จะอัปเกรดจากรุ่นปกติขึ้นมา คือต้องบอกก่อนว่ารุ่นปกติเนี่ยมันจะไม่มี Turbo เป็นเทคโนโลยีปกติ แล้วอีกรุ่นหนึ่งที่กระโดดขึ้นมาคือจะเป็น Turbo นะครับผมวางจำหน่ายที่ราคา สามสิบเก้าล้านห้าแสนห้าหมื่น รูเปีย หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดหมื่นสี่พัน บาท วางจำหน่ายเพียงเฉดสีเดียวได้แก่สี Metal Dark Grey และรุ่นสุดท้ายที่เป็นรุ่นท็อปสุดสุดตารางของในโมเดลที่เปิดตัวปีนี้ นั่นก็คือ Turbo Ultimate ซึ่งเปิดราคาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่น รูเปีย หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมซึ่งมีจำหน่ายเพียงเฉดสีเดียวก็จะเป็นเฉดสีเดียวกับรุ่น Turbo นั่นก็คือ Metal Dark Grey แต่มันจะมีความพิเศษนั่นคือมาพร้อมชิวอันน้อยเล็กๆ สีส้มติดอยู่ถ้าสังเกตดีๆ ไม่ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่ารวมค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เข้ามาวางขายในประเทศไทย ซึ่งคาดการณ์ว่าถ้าเกิดเข้ามาวางขายในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะมีการบวกจาก dealer เล็กน้อยประมาณเจ้าละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ร้านแล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความถูกใจของแต่ละคน เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Yamaha Aerox ที่มาพูดถึงในคลิปนี้นะเพื่อนๆถูกใจหรือไม่ถูกใจหรือว่ามีข้อคอมเมนต์ในส่วนของดีไซน์ตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ผมโกคาซูไบต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ